ครับสวัสดีครับ กลับมาในรายการ ห้องเหมียวเดอะซีรีส์นะครับ จะมา cast เกมใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ 2xko ครับ อันนี้ก็จะมาเลือก เป็นแบบออฟไลน์ก็ยังไม่แน่ใจ มีอาริแล้วก็ไอ จิงส์จาก Agent of Legends นะครับ ตอนนี้ก็จะเล่นมาเป็น ดาริอุส เอ้ยดาริอัสครับ ส่วนมากถูกล็อกก็ยังไม่ปลดล็อกครับ คือต้องเล่น แบบผ่านทดสอบอันนี้ก่อนนะครับถึงจะปลดล็อกได้ ต้องขออภัยครับ <laughs> ดาริอุสครับ อันนี้เล่นประเภทแบบหัดจับมือกันแบบดับเป็นนี่ครับ อันนี้ยาสุโอะ อันนี้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ของผมเองครับ ซึ่งทางแอดมินเองก็ ยังไม่ปรับตั้งค่าเท่าไหร่ครับ ก็เลยเล่นแบบนี้ไปก่อนครับ อ๋อรู้แล้วครับดารัส อ๋อ บราอูม
Just two of them? They don't have the numbers. Come, villain! Freeze your face to my shield!
The wind's at my back, and you're in my way.
เราสามารถกดท่าคอมโบโจมตีได้ทุกทิศทางครับ ก็ไม่ได้เล่นยากอะไร ทีฟาดไปยังครับ โอ้โห คือสามารถมัน ปรับเปลี่ยนตัวละครคู่ต่อสู้ ของผู้เล่นได้ครับ
The Bend your break! Yes, one, play then, blow! One, two.
อันนี้แค่รีวิวสั้นๆ เล่นไปพลางๆก่อนนะครับ
Yes! For the little ones!
คือชนะครับ ไว้วันหลังจะรีวิวเล่นแบบจริงๆครับ ต้อง ขอบคุณมาก ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ